สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว กลับมาเจออีกครั้งนะครับ ครั้งแล้วเล่นท่าหวาดเสียวเยอะเลยเจ้า PC 200 เรา B2 วันนี้เราไปชอบงานตักครับ ยืนคู่กับ Next Gen ฮะ วันนี้แพ็คคู่เลย6สูบ ประชันกันหน่อยฮะวันนี้ นานๆจะมีแมตช์มาจับคู่กันอีกทีนะ เต็มอุ้มนะฮะ แข็งแค่นี้เนี่ยเอาโคไม่อยู่นะฮะ เจอหินเจอหินเนี่ย อ๋อไม่ใช่หินเปลือกครับเปลือกเก่า เปลือกปูนเก่า เปลือกปูนไม่ใช่เปียกปูนนะฮะอันนี้เปลือกปูนเนี่ยแข็งเป๊ก เปียกปูนเนี่ยหวานอร่อยนะฮะ เปียะเต็มเปียะแต่ยังไม่ปีนครับผม เอาอีกครับเอาอีก หัวยันหางจริงๆครับผม โอ้โห มาดูเจ้าแมวเราบ้างนะฮะ วันนี้แคทรับบทเดียวเลยฮะ รับบททอยอย่างเดียวฮะ ไม่ได้ขึ้นไปตะกายอยู่ด้านบนเหมือนกับ Komatsu นะฮะ เพราะว่าแคทตักไวกว่าฮะ ตักไวกว่า ก็เป็นเรื่องของน้ำหนักตัวด้วยครับ เรื่องของน้ำหนักตัวแล้วก็เรื่องของตำแหน่งบาร์ยืนครับด้านบนมันแคบฮะมันพอดีแท็ก แล้วแคทมันเป็น LC ฮะมันกว้างเกินนะฮะ ก็เลยได้รับผิดชอบด้านล่างไปในการเคลียร์ดินไป ก็อดโชว์ลีลาไปครับ <laughs> ก็ทอยลงมานะครับ วางแนวระดับไปด้วยนะครับ Komatsu ด้านบน ส่วนแคทเราใช้ความใหญ่ของบุ้งกี่แล้วกับความไวความสดนะฮะ ตักทอยอย่างเดียวฮะ ตักใส่รถบรรทุก ฟันนี่เปลี่ยนใหม่นะครับ เห็นคอมเมนต์หนึ่งแอบนับฟันด้วยนะประมาณเดือนหนึ่งใช้มัน3ชุด <laughs> แอบเห็นวันนั้นผมก็ไปตอบแล้วนะครับไปกดหัวใจให้แล้ว เดือนมีนาที่ผ่านมาเราใช้ฟันไป3ชุดนะฮะ แน่นเอียด ประสานงานกันอย่างลงตัวนะแคทโค งานนี้ต้องเร่งนะฮะตอนนี้ต้องเร่งแล้วนะครับ นี่ก็เข้ามา วันที่ นี้ก็วันที่9 8ละ8 เมษายนแล้วคือกำหนดเราต้องเปิดถนนก่อนต้องล้าง เปิดก่อนที่11นะฮะ เพื่อรองรับเรื่องของช่วงเทศกาลนะตอนนี้เราต้องเร่งจัดแล้วนะฮะ ไหนต้องเก็บดินทั้งหมดเก็บ slope เก็บงานแล้วก็ต้องล้างถนนทำความสะอาดถนนอีกฮะ ต้องให้จบก่อน ง่ายๆคือต้องจบก่อนวันที่10ฮะเหลืออะไรแค่2วันเอง11ต้องเปิดถนนแล้วนะครับ ซัดกันด่วนจีนี่เช้าไม่เช้าได้หวดกันแล้วนะครับ7 โมงกว่าเราหวดกันแล้วนะครับ เสร็จนี่ก็จะได้พักผ่อนกันนะเสร็จงานนี่ก็หยุดสงกรานต์เลยรวดเดียวเลยฮะยาวๆ แต่ก็ปีนี้ก็คงเหมือนเดิมฮะคงไม่มีการเล่นกันอะไรนะฮะ ไม่มีการรวมตัวว่าเป็นเรื่องของโควิดอีกแล้วนะฮะ อยู่กับเรามา 2-3 ปีแล้ว ดู speed กันได้เลยนะครับ แคทโค แคทเต็มโคก็เต็มเหมือนกันนะ ตามหลังกันนิดหน่อย จ้วงเลยเพลินไม่ได้นะครับ ตรงนี้เป็นขอบ slope นะฮะ อย่าเลยต้อง อย่าตะกายเพลินฮะตะกายเพลินไม่ได้ รุ่น7ก็เวียงอย่างเดียวครับ เวียงอย่างเดียว งานนี้รุ่น7เราเป็นพระเอกเลยนะฮะ จากผลงานหลายๆคลิป เสียดายครับ Next Gen ไม่ได้โชว์เลยครับไม่ได้โชว์ไต่เขาเลย แมวไม่ได้โชว์ปีนเขาเลยฮะ รับตำแหน่ง <laughs> ผู้ตัก นี่ก็เก็บระดับบาร์แล้วครับ เก็บระดับบาร์แล้วก็รีด slope ก็เหวี่ยงดินลงด้านล่างด้วยนะครับ เหวี่ยงให้ Next Gen เพราะด้านบนนี่มันตะกายไม่ถึงแล้วครับ ตะกายไม่ถึงละดินเหลือไปเยอะแล้วครับเพราะระดับเดิมอยู่ตรงนี้เองใช่ไหมฮะ ใกล้เฉือนแค่ช่วงนี้ ช่วงสันที่แหกยืนนิดหน่อยเดียว ก็เรียบร้อยแล้วฮะงานของเรา นี่ก็เป็นผลงานของเรานะฮะ เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 90% ละ 95% ละก็เหลือแค่เก็บกองดินสุดท้ายนะฮะ เดี๋ยวรีบจ้วงฮะรีบจ้วงให้ทันกำหนดนี้นะฮะ นี่ก็ลุยถึง 5-6 โมงนะครับเดี๋ยวก็คงต่อพรุ่งนี้ครึ่งวันก็น่าจะเรียบร้อยทั้งหมดนะฮะ slope เก็บแล้วนะฮะบ่าบนเก็บหมดแล้วนะฮะ ตามแบบ สมบูรณ์ด้านล่างเดี๋ยวเหลือร่องน้ำนะครับเดี๋ยวเหลือร่องน้ำอย่างเดียวแค่นั้นเอง ก็จะจบ โอเคครับผมเดี๋ยวก็สรุปงานนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมมาตลอดนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมช่องทาง Facebook Page ทีมงานเพชรไผ่หลิว เข้าไปกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนครับขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยฮะสงกรานต์ได้ใกล้ถึงแล้ว รักษาตัวด้วยนะครับผมช่วงนี้โควิดมันระบาดเยอะ โอเคครับผมขอบคุณครับ